สวัสดีครับมาพบกับเรานะครับในช่องพายหนุ่มเสกครับ
ครับหมูแบนมาทำอะไรครับ
มา
จับปลาเหรอ
ใช่ใช่ใช่ครับ
โอ้จับปลาไหนไปดูงาแบนจับปลาได้กี่ตัวแล้วนั่นไปดูในคู่ถังสิ
ไม่ได้จับครับ
ไหนดูสิ
จับปูจับ
โอ้ ได้แล้วครับตอนนี้อาหารแรงได้แล้วครับพี่น้องครับนี่
สามตัวสี่หนึ่ง
เอา ได้แล้วครับ
มันมอง
งาหมูแบนหมูแบนถ่ายให้ก่อนสิเดี๋ยวก่อนจะตักปลา
โอเคป้าจากไหน
ปลาจากตรงนี้แหละหมูแบนมายืนอยู่ตรงนี้
ก็จะลงไปเลยนะ
ไม่ต้องลง เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าบังนะ ดูนะดูตะข่ายก่อนนะจับปลาแบบง่ายๆนะ วิธีหากินแบบใหม่ครับเปิดน้ำลง
คุณ คุณปู่ คุณปู่จะจับได้ไหมครับ
มารอมาลุ้นดูนะครับ ว่าจะได้สักกี่ตัวครับ
นี่ครับ
ไม่ได้สักตัวเลยครับ
ได้ตัวเล็ก
ว้ายปลามันออกลูกนี่วะ <laughs> โอ้ย ปลาออกลูกครับ ปลานิลออกลูกโอ้โห
ไหน
นี่ ปีหน้าไม่ต้องซื้อเลยครับนี่เห็นไหมโอ้ลูกปลานิลครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยหลุดแล้วโอ้ยหลุดแล้วเฮ้ย นี่ซื้อปีเดียวเสร็จเลยมันออกลูกโอ้โหโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวไปปล่อยไว้ในบ่อใหญ่เอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่เอ้ย
เอฟ ซี คุณปู่จะเอาปลาไปปล่อยครับ
ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมมันร่วงบ่อยจัง
<laughs> ก็ปลามันลื่น
เอ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย หนึ่งสองสามตีลังกาไปเปิด
ไป
เดี๋ยวตักใหม่ครับ คราวนี้จะเอาตัวใหญ่นะครับ
มันจะได้ไหมนี่
นะลองดู
มาลุ้นกันอีกทีครับ
มาลุ้นกันอีกทีว่าจะได้หรือไม่ได้ครับ
เขาไม่ได้ไม่ได้ไปเพราะว่าได้ปลาตัวเล็ก
โอ้โห
โอ้โห
ได้แล้วครับ <laughs> ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับ
โอ้ตัวใหญ่ไหมครับ
ตัวใหญ่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
อืม
อ่าฮ่าได้แล้วครับ ก้อนเก่งไหมครับ
เก่งๆขอลองบ้างดิ
ฮะ
ขอลองบ้าง
โอ้หมูแบนทำไม่เป็นหรอกครับ
เป็นเป็น
นี่ เดี๋ยวเอาอีกเอาอีก
ขอลองบ้างที
เดี๋ยวจัดให้ เอาลูกมันก่อนเนาะ
อืมมันจะได้ไหม
เอาลูกมันก่อน เอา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  ติดแล้วเว้ยติดแล้วเว้ย ไม่มีแล้วเว้ย เฮ้ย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 
ไม่ได้นะครับ
ตอนนี้ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวมารอลุ้นอีกนะครับว่าจะได้หรือไม่ได้ ว้าได้แล้วตัวเล็กหนึ่งตัว
ได้สองตัวสองตัว
<laughs> กี่ตัวครับ โอ้สองตัวอ่าเดี๋ยวจะให้หมูแบนลองดูสักหน่อยนะครับ ว่าจะได้หรือไม่ได้ แฮ่แฮ่
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะเอาปลาตัวน้อยไปไปปล่อย
ปล่อยที่สระใหญ่ครับตีลังกาไปเกิด
วู้ ตูม
อ้าวหมูแบนจะเก่งไหม
อุ้ย
เฮ้ยหมูแบนลองแล้วครับ ตอนนี้หมูแบนระวังตกสระนะครับ ตกสระไม่รับประกันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนให้ปลามันมาก่อน เนี่ยงามองตรงนั้นนะมันจะมีปลามานะตรงนั้นอ่ะ เฮ้ทางนี้เดี๋ยวมันยังไม่มา งาต้องรอก่อน ออกมาก่อนออกมาก่อน ยังไม่มาครับโอ้โห ง่ายมากครับนี่เห็นไหมครับ หากินแบบง่ายๆเลยครับ นี่ไม่ต้องไปหว่านแหเลยครับ ตักเลย
ตักเลยใช่ไหม
ยังตักเอาเลยครับแบบสบายๆดูทางนี้ก็เต็มอยู่นะครับ ดูปลาขึ้นครับพี่น้องเบิ้งครับผม เศรษฐกิจพอเพียงครับ อยู่ดีมีแหงครับพี่น้องครับ เบิ้งเอาเด้อครับเด้อผู้ใดมักแบบนี้นะครับ น้ำเขียวคือน้ำทะเลครับพี่น้องโอ้ยน้ำสวยงามครับเบิ้งครับพี่น้องครับ อ่า สูบน้ำนะครับนี่นะครับหมูแบนกำลังจะ แสดงอิทธิฤทธิ์แล้วครับ เอาวางลง โอ้ยโอ้ย มันถูกข้างหรือเปล่ามันวางไม่ถูกข้าง เอาลองดู โอ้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 ยกขึ้นว่าถูกแล้วโอ้โอ้โอ้หมูแบนก็เก่งนี่วะโอ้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 เป็นไงครับเป็นไงครับ ฮะ
มันมีอีกตัวหนึ่งไปนู่น
ฮะ
มันมีอีกตัวหนึ่งไปนู่น
โอ้เป็นไงหมูแบนครับไหนจับโชว์ เอฟ ซี ดูหน่อยสิ โอ้หมูแบนก็ไม่ใช่ธรรมดานะครับ หมูแบนก็ทำได้เหมือนกับปูเลยโอ้โหสุดยอดครับ เฮ้ย อางาก็เทออกวะ จับได้ไหมครับอางาก็เทออกวะเนาะคว่ำวะคว่ำวะคว่ำออกวะ อย่างนั้นแหละโอ้โห หมูแบนจะโชว์แล้วนะครับหมูแบนจะโชว์แล้วครับ ไหนยกโป้หน่อยสิจับขึ้นมาแล้วยกโป้ให้ เอฟ ซี ดูหน่อย <laughs> ว้ายจับปลา <laughs> โอ้ยจับปลาทางหางจับทางหัวมันวะ โอ้ย จับแน่นๆจับแน่นๆ โอ้ได้แล้วครับไหนโอ้โหสุดยอดหมูแบนครับโอ้ ไหนตักอีกเซ เอ้ยจับสาย
กระโดดตุ้ม
จะได้เต็มถังแล้วครับหากินง่ายมากเลยครับ เดี๋ยวหมูแบนจะลุยแล้วครับ
สนุกดี
อ่าหมูแบนจะลองอีกทีแล้วครับมาลุ้นกันนะครับ
นั่นนั่นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้วหมูแบนบอกว่าเห็นแล้วเห็นแล้ว เอออู้มันต้องตักไปแต่ไกลๆไม่ใช่ตักอย่างนั้น วางลงกับน้ำก่อนไม่ใช่ไปตะครุบอย่างนั้นวางลงกับน้ำแล้วก็มุดไปน่ะ อู้มันไปหมดแล้ววะ
โอเคไปหมดแล้ว
ไปหมดแล้วต้องรออีกครับต้องรอ ต้องรออีกนะครับ ทางอาต้องขึ้นมารออยู่ข้างบนไปรอตรงนั้นไม่ได้ปลาก็ไม่มาแล้วเนาะ อู้เป็นไงครับรู้สึกเป็นไงครับ
สนุกสนุก
หนุกมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับจับปลา
โอ้ โอ้ หมูแบนได้หนึ่งตัวแล้วครับ
กูได้เยอะ
อ่าเห็นไหมครับนี่โอ้โห
ลองดูอีกก่อน
ยังยังไม่มา หมูแบนต้องจับให้มันถูกข้างอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยอย่างเงี้ยต้องจับให้มันถูกข้างอย่างเงี้ย แล้วก็ดูปลาถ้ามาก็จับได้เลย เนี่ยเนี่ยครับน้ำไหลลงอ่ะครับปลาก็มา หมูแบนก็ตักเอาตักเอาเลยนะครับ
ไหนมันอยู่
สุดยอดมากครับ
มันมาแล้ว
อ้าวหย่อนลงในน้ำไม่ใช่ตักไปจากข้างบนเอาลงในน้ำก่อนแล้วงาก็ซิดเข้าไปเลยเอาลงในน้ำลงในน้ำก่อน ไหนมัน
นู่นนู่น
เอาลงในน้ำก่อน อู้ลงอะไรอย่างนั้นทำไม่ดีมันจะคือบ่ โอ้ยไม่คือหรอกไม่ได้ดอก เอาขึ้นมาไม่ได้อู้มันได้ตัวเดียวแหละตัวนั้นมันมีตาหรือเปล่า อางาดูหรือยังมันมีมันมีตาไหม อะไรใหญ่
แม่ก้อนเจ็ดนึงนะของคนจำให้นึงเด้อ
โอ้ ว่านะอากา เนี่ยอากา
ข้าก็จะอ้างว่าก็อุ้ยตีเหรอ เด้อ
จูงไงก็
เอ้ยยืนว่ามันน่าก็ความเจ้าน่ะพอละคือหัวเพียจำ
เออเจ๊วะเจ๊วะ
อ่ะงาคนก้อนนึงอ่ะ
เฮ้ย
เย้
เฮ้ย แม่บ้านเขาจะไปเยี่ยมญาติพี่น้องนะครับที่ไปอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ อันนี้เขาก็เลยมาบอกว่าเขาจะไปโรงพยาบาลนะครับจะไปเจเอ่อจะไปเยี่ยม คุณปูนะครับซึ่งเป็นน้องชายของพ่อนะครับ อ่าได้ทราบข่าวว่าติดเชื้อนะครับ ไปนอนโรงพยาบาลสองวันแล้วเห็นว่าอย่างนั้นนะครับ เจ็บไข้ได้ป่วยเป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องครับผม
มันมายังก่อน
นี่แหละครับ อ่าสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับที่ชอบ แบบ แบบบ้านๆนะครับความสุขแบบบ้านๆนะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับพี่น้อง หากินแบบง่ายๆครับผม
โอ้ยยังไม่มา
ยังไม่มาก็รอก่อน ขับขึ้นมารอก่อนเร็วเอามาฝากช่องก่อนเร็ว มาฝากช่องก่อน ฝากช่องหน่อยเอาฝากช่องหน่อย อ้าวว่าเลยครับ
ยังไงก็ฝากติดตามในช่องของเรานะครับในช่องพายหนุ่มเสกครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งครับ สวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับยังไงก็
อย่าลืมลงช้างก่อนด้วย
อะไรนะครับ
อย่าลืมลงช้างก่อนด้วย อย่าอย่าลืม
ครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ก่อนก่อน อย่าลืมลงช้างของเราด้วยนะครับ
โอ้อย่าลืมลงช้างของเราด้วยนะครับ หมูแบนยังห่วงลงช้างอยู่นะครับ อย่าลืมลงช้างของเราด้วยนะครับ หมูแบนบอกอย่างนั้นนะครับ ยังไงก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับ จงมีสุขภาพแข็งแรงนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านทุกคนครับ ขอบคุณมากครับหนึ่งแชร์หนึ่งกำลังใจครับ สวัสดีครับ